สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆจ้า วันนี้เลาะมาเบิ่งเห็ดเพื่อนๆจ้ามาเบิ่งป่าเห็ด บ่มีจักดอกเพื่อนๆยังบ่ทันออกนั่นเพื่อนเนาะมาเบิ่ง เจ้นงค์ก็เลยว่าโอ้ยเขาคืองามแท้เพื่อนๆจ้าเขาหว่านนะคะหม่องนี้เนาะ คุณเห็นบ่เพื่อนๆป่าเห็ดนะคะ เป็นป่ายูคาเนี่ยเพื่อนๆจ้าบ่แม่นเป็นป่ายางล่ะ แต่ว่าเห็ดเห็ดปวกเนาะกำลังสิออกแล้วเพื่อนๆเนาะ เมื่อเช้าเขาเจ้าได้ไปหลายเพื่อนๆก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่งว่า มีบ่น้อนะคะเลยย่างออกมาเบิ่งเนาะเพื่อนๆเห็นบ่ทางไปเพื่อนๆพูดนะคะ ยังบ่มีดอกเพื่อนๆจ๋ายังบ่มีจักดอกนะคะบ่เห็นนะคะ เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าเอามุนอุ้ยปุ้ยนะ แตกเตนเล่นมากไปเลยนะคะหม่องเขาเจ้าเอาเนาะเพื่อนๆเจ้าต้องก็ได้มาถ่ายทงหน้าให้เบิ่งเพื่อนๆจ๋ากำลังสิย่างกลับบ้านเนาะ มันเป็นปลาปลายางบ้านเจ้าเนาะมีแต่ป่ายางล้วนๆเลยเพื่อนๆทางนี่ก็มีแต่ป่ายางนะคะที่ว่าออกมาถนนเนาะเพื่อนๆเห็นบ่ มีแต่ป่ายางล้วนๆเลยเด้อเพื่อนๆบ่มีหยังนะคะ มีแต่ป่ายางแล้วก็ไร่แล้วก็นาเนาะเพื่อนๆเนาะขึ้นไปต้องฟังนี่สิมีแต่เห็ดเด้อเพื่อนๆกันจักหน่อยหน้าเห็ดออกเนี่ยโอ้ยกินบ่เบิดดอกเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆจ้า เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะเพื่อนๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะลงให้เบิ่งพออ่าเซาคิดฮอดเนาะเพื่อนๆเนาะคิดฮอดหมู่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเด้อเพื่อนๆจ้าคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า